ถ้าเรารักสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ก็เราอยากดูแลเขาให้ดีที่สุดเนาะ นะ อีกสองสามวันนะคะเราก็จะ ทำ สมุนไพร เกี่ยวกับสมุนไพร ที่เป็นแชมพู สูตรสมุนไพร อาบน้ำให้น้องหมาโดยที่เป็นสูตรสมุนไพรนะคะเนี่ยถ้าเรารักเขานะคะเราก็ดูแลเขาดีๆเนาะอืม เนี่ย ก็จะช่วยเรื่อง เห็บหมัดแล้วก็ขี้เรือนได้ได้ดีนะคะเนี่ยน้องๆที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์บางแก้วเนาะคนเขาเยอะเนาะ อ่าน้องๆ อ่าน้องๆบางแก้วเนี่ยส่วนมากจะเป็นโรค โรคผิวหนังเพราะว่าเขาขนเยอะนะ อ่าแล้วยิ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่สวนแบบเนี้ยเขาเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ชอบขึ้นแล้วก็เอาแชมพูสมุนไพรของเรานี่แหละ อาบให้ แล้วก็ถ้าเขาเป็นขี้เรื้อนก็มีตัวยาสมุนไพร นะติดตามไว้ติดตามกันถ้าติดตามกันไว้นะคะก็จะได้ สูตรหลายอย่างหลายชนิดมาให้พวกเราได้ทำใช้เองนะคะมีทั้งเครื่องสำอางที่ ส่วนผสมที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้เนาะส่วนผสมแบบดีเหมือนเขาขายใน ใน ในบูธอะไรเงี้ยเนาะ มีหลายอย่างหลายชนิดเกี่ยวทั้งสมุนไพรเป็นทั้งน้ำมันนุ่งน้ำมันนวดหรือว่าเป็น เกี่ยวกับการผลิตนะเรามีสูตร ทุกอย่างนะคะ มีหลายชนิด แต่ เราจะทำ เราจะพามาทำสมุนไพรทำแชมพู แก้โรคเรื้อนและป้องกันเห็บหมัดของน้องๆนะ น้องๆสีขา ท่านไหนที่ชอบท่านไหนที่เป็นทาสน้องหมาน้องแมวก็ รอคอยกันต่อไปนะคะ